สวัสดีครับ วันนี้ผมสั่งลำโพงอะไรมานะ แอดมินสั่งให้ XDOBO เอ็กซ์ แปด แล้วก็ สาม ไอ น่าจะ เอ็กซ์ แปด สาม หรือเปล่าไม่แน่ใจครับ เห็นบอกว่ามีแฟนเพจเป่าหูมานะครับ แล้วก็มาเล้าหลือผม จนผมต้องโดนตกไปด้วย บอกว่าแค่ไฟก็คุ้มแล้ว ผมได้มาราคาประมาณ แปดร้อย กว่านะครับเหมือนจะแกะผิดอีกแล้ว เหมือนเขาจะเปิดออกข้างบนกับข้างล่าง แกะผิดทุกรอบ อันที่เขาเปิดข้างบนผมก็ไปเปิดข้างๆ อันที่เปิดข้างๆผมก็มาเปิดข้างบน เอาก็เขาสิแจ้งว่ามีช่องเสียบ เอ ยู เอ็กซ์ เพราะแถมสาย เอ ยู เอ็กซ์ มาโอ้ ตัวใหญ่นี่ว่า มีคู่มือมาให้ครับ ไม่รู้ใครเป่าหูแอดมินผมครับ ต้องจัดการซะแล้ว โอ้ สวย ลองกด น่าจะอันนี้ ทีหนึ่งติดไหม ไม่ติด กดค้างไปไง อ่า แค่ไฟก็สวยแล้วอะ ไฟสวยจริง เรียบร้อย ลองฟังเสียงดูลำโพงรุ่นใหม่ๆเดี๋ยวนี้กระหึ่มแทบทุกตัวเวลาสัมผัสที่มันสั่น
แม่บางอ่อนรูปงามเธอสวยดังเทพธิดาที่ฟ้าส่งลงมาให้ฉันได้เชยชมเธอช่างงามกว่าหญิงใดจนทำให้ใจของฉันมันหลงหลงรักแค่เธอเพียงผู้นาแก้วตาเจ้าเอ๋ ยเธอช่างงามโสภาเปรียบดังจินดา
โอเค Google ปิดไฟโต๊ะทำงาน
ขอโทษที ดูเหมือนว่าตอนนี้ไฟโต๊ะทำงานจะใช้งานไม่ได้
โอ้ Wi-Fi หลุดหรือว่ากระไร ไม่เป็นไร ไม่ปิดก็ได้
จากวันนี้ที่สดใสอยากจะเอา นางของเธอข้างซ้าย เป็นแม่ โสภาเจ้าเอ๋ยเจ้าช่างงามอารามใจพี่จะไปหาแม่ว่าตัวจะอยู่ไกลอยากให้เจ้ารู้ว่าใจไอ้นี้มันรักเจ้าแหงแล้วรู้ไหม แม่อรไทยเธอสวยสดใสเดินทางความใจในใจพี่โอ้สตรีช่างใจลายเจ้างามลายเจ้างามอีหลีแม่คนดีเธอสวยในปัตตภีจนใจไอ้นี้มันฮักเจ้าแหงมันหลงเจ้าแหงถึงใจไอ้แหงแล้วคนดีโอ้คำแพงเธอจังมาเธอใจไอ้แหงแก้มแดงแดง
ไฟสวยครับ ถือว่าโอเคอยู่นะครับ เสียงก็โอเค เมื่อเทียบกับราคาค่าตัวของเขาอะครับ ผมว่าก็โอเคอยู่เลยครับ หนักด้วย ไม่รู้ว่าหนักดอกหรือว่าแอบใส่เหล็กมา
สวยสดใส
โอ้ มีที่นี่ด้วย ที่หิ้วข้างๆ สองข้างเลย
ใจไรเจ้างามลายเจ้างามอีหลีแม่คนดีเธอสวยในปัตตภีจนใจไอ้นี้มันฮักเจ้าแหงมันหลงเจ้าแหงถึงใจไอ้แหงแล้วคนดี
อืม
โอ้แม่บางอ่อนรูปงามเธอ
แต่ผม แต่ผมยัง ชอบอันนี้มากกว่า ดูหรูหรากว่า แต่อันนี้ได้ไฟสวยครับ ถ้าปิดไฟน่าจะสวยครับ กลางคืนเปิดไว้ตั้งไว้สัก มีสักสองเครื่องนะครับ แจ๋วเลย อันนี้ไม่มีไฟ อืม ไฟสวยจริงดูครับ ไฟเขา smooth อยู่นะครับ ไม่ใช่ว่า เป็นหลอดแบบเห็นเป็นหลอดๆ ไม่ใช่นะครับ มันดูสวยงาม ขอบคุณทุกท่านที่รับชมครับ